สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตคนบ้านป่ามาเป็นลูกชาวนานะคะ หลังจากที่ได้ ตัดหญ้านะคะ แต่ก่อนหญ้าไอ้ทั้งหญ้าทั้งวัชพืชนี่นี่นะคะเนี่ย เนี่ยต้นนี้ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ ขึ้นเยอะมากก็เลยได้ตัดข้าวนะคะ ได้ตัดข้าว พอทั้งตัดทั้งข้าวทั้งหญ้าทีนี้เมื่อตัดเสร็จแล้ว น้ำมาไม่ทัน นะคะ น้ำมาไม่ทันก็เลยอ่าพอมี อ่าพวกนี้อยู่นะคะ ก็เลยจะมาอ่า ว่างๆเย็นๆหลังจากทำงานก็จะมาที่นาแล้วก็จะมาเนี่ยค่ะ มาเกี่ยวออกนะคะ ก็ได้เท่าที่ได้นะคะ อ่าเขาบอกว่าอุ้ยไม่ต้องไปเนี่ยเอายาฆ่าหญ้า อ่าฆ่าวัชพืชนะคะ ไม่เอานะคะ เพราะว่าเราเอ่อ มีความหลงไหลในธรรมชาติไม่อยากจะทำร้ายธรรมชาติทำลายนะคะ ระบบนิเวศของข้าวก็เลยอ่า พอได้กินนะคะ ก็เลยมานี่ค่ะ เอาต้นวัชพืชก็เกี่ยวค่ะดึงนะคะ นี่บางทีดึงออกมามันก็ก็ดึงง่ายนะคะ แต่บางทีบางต้นก็ดึงไม่ง่ายแล้วมันจะเอาต้นข้าวขึ้นมาด้วย ก็เลยต้องมาเกี่ยวตัวไหนมันหลุดออกมาก็หลุดไปนะคะ แล้วก็นี่เราก็จะวางไว้นะคะ ในนานี่แหละค่ะให้เขา อ่า เน่าเปื่อยแล้วเป็นปุ๋ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็จะทำไปเดี๋ยวให้ อ่าคุณสวงพาดูนาเลยค่ะ ว่าตอนนี้หลังจากที่เราตัด ตัดหญ้าแล้วนะคะอ่าเราก็พอได้แต่ก่อนดูไม่ได้เลยค่ะ ต้นวัชพืชเยอะมากนะคะ ตอนนี้เราก็จะ อ่าค่อยๆเอาออกค่ะ พอได้กินค่ะ ก็ดูแล้วก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ค่ะปีนี้ น้ำเยอะค่ะ ตรงนี้ได้ก็ได้
ข้าวปีนี้พอได้กินนะครับ เพราะว่าเราไม่ ใช้ ยาฉีดยาฆ่าหญ้า เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ข้าวก็เลย มีหญ้าขึ้นเยอะ นะครับ
ไปเรื่อยๆต้องคุย คุยกันบางๆ
ลูกคอก ปลาช่อนเยอะแยะเลยโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยตัว เยอะเลยนี่กำลังน่าจะ กำลัง ออกใหม่ๆโอ้โห ลูกคอกครับปลาช่อนปลาช่อนครับ เยอะเลย นี่คลอง ไส้ไก่นะครับที่ขุดไว้ โดยเราเอาปลาธรรมชาติ เอาไว้นะเอาไว้ทาน นู่นอย่าทัดอยู่นู่น ไกล น้ำเต็มเลยนะตอนนี้ เราปลูกกล้วย กล้วย ปลูกช่วงกล้วยแล้วก็ปลูก มันเทศ อันนี้มันเทศก็ปลูกไว้เมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะครับ มะพร้าว มะพร้าว อยู่แบบพอเพียง โดย เราพึ่งตนเองพออยู่ได้ พออยู่พอกินนะครับนี่คือการทำนา ของคนลูกชาวนา นี่ตอนเย็นเวลา สี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ เขียวสวย อืมสวย สวยไม่เท่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่จะสวยงาม ได้ข้าว ประมาณหกสิบกว่ากระสอบ ในนาสี่ไร่นะครับ แต่ปีนี้ น่าจะลดลงไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันแล้งช่วงแรกๆหว่านเสร็จแล้วก็แล้งหญ้าก็ขึ้นเยอะ ก็เลย ดูแล้วมันไม่สวยครับ ครับ อันนี้โซนของป้านะครับป้า พี่สาว เมทัด สวยปีนี้สวยมาก ข้าวเขียว ตรงนี้ก็สวยของเมทัดนี่ น้ำเต็มทุ่งนาเลย อ่า
ฮะ ก็ อาชะเลย อันนี้ก่อน <laughs> ได้ ไข่ น่าจะเป็นหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
นะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะชีวิตชาวนาถ้ามานาแล้วก็ถ้าเห็นข้าว มีวัชพืชแล้วก็ ทนดูไม่ได้ก็พยายามที่เอาออกให้ได้มากที่สุด นะคะก็เป็นความสุข เล็กๆของบั้นปลายชีวิตนะคะยิ่งอายุมากนะคะก็บอกว่าเราโหยหาอดีตโหยหารากเหง้าของตัวเราเองนะคะเพราะว่าเราเกิดมาพร้อมกับ คุณพ่อคุณแม่พามาไร่มานาตั้งแต่ยังเด็ก ถอนกล้าตั้งแต่อายุ สามสี่ขวบ อ่าดึงได้ทีละเส้นแม่ก็สอน ดำได้ทีละต้นแม่ก็ แม่ก็บอกให้ทำนะคะก็เลย มันก็เป็นความทรงจำนะคะ เราจะรู้สึกตัวเราตอนอายุเรามากขึ้นนะคะโดยเฉพาะใน ช่วงอายุเราห้าสิบหกสิบมันจะโหยหาอดีตที่เรามาพอเห็นก็มีความสุขค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านอาจจะ ต่างคนก็ต่างอาชีพเนาะ ก็ของเราอาชีพคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวไร่ชาวนา นะคะก็เลย มานาเกือบทุกวันนะคะก็มีความสุขค่ะ ก็ เห็นเขาข้าวเขาเขียวนะคะก็เอาพอได้กินได้ไปปีปีหนึ่งนะก็ นะคะก็ ไม่หวังว่าขายเพราะขายแล้วก็ถ้าดูแล้วถ้ากิโล สัก แปดบาทเก้าบาทสิบบาทนี่ถือว่ามัน มันมันมันถูกมากกับค่าแรงที่เรากับแรง กายแรงใจที่เราทุ่มเทให้กับข้าวนะอันแต่พออ่าถ้าสิบห้าสิบหกอะไรนี้ชาวนาก็ดีใจนะคะลืมตาอ้าปากพอได้บ้างนะคะก็ นี่แหละค่ะก็มาให้เห็นว่าเมื่อเรามานาแล้วมาทำอะไรบ้างนะคะ มาดูความเขียวขจีนะคะของข้าวแล้วก็มีความสุขละ นะคะ ก็ได้ทำนู่นทำนี่ดึงนิดดึงหน่อยนะคะ ให้เอาวัชพืช เขาออกนะคะ ก็ ไม่พยายามใช้ยาฆ่าหญ้านะคะนี่เราก็ตัดเอาบางทีก็ยอมให้รกบ้างนะคะแต่บอกว่าถ้ายาฆ่าหญ้าปุ๊บ เราก็จะไม่ อ่าไม่เอาเลยนะคะเดี๋ยวนี้พอเราไม่ได้ใช้นะคะ เดินตามท้องไร่ท้องนาก็จะมีเขียดกระโดดบ้างกบกระโดดบ้างลงนาแล้วก็ได้ยินเสียงเขียด จะนาน้อยร้องแอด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 ก็ความสุขเรามันเหมือนกับว่าในอดีต ที่ ตอนสมัยเด็กเรากลับมาคืนนะคะระบบนิเวศของนาของเราก็กลับมาคืนลองขุดตามคันไร่คันนาบอกว่าแต่ก่อนสมัยก่อนเราใส่เบ็ดนะคะใส่เบ็ด อ่าขุดตามคันนาเลยเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้หาไม่เจอนะคะตั้งแต่ตอนตอนเขาฆ่าหญ้านะคะ อ่าไม่เจอแต่นี้แค่ถอนหญ้าก็ไส้เดือนขึ้นมาละนะคะไม่ต้องขุดเลยแค่ถอนหญ้านะคะ
อืม เยอะเลย
แล้วก็จะมีเต็มนะคะตามคูสระนะคะขุดนิดเดียวก็ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เยอะเลยค่ะนี่ก็ถือว่าดีใจนะคะดินของเราก็ได้ปุ๋ยจากไส้เดือนด้วยนะคะแล้วก็ ปลาก็เริ่มมีแล้วแต่ก่อนเนี่ยปลาหายากนะคะปลาก็เริ่มเริ่มเข้ามาเริ่มมีเริ่มวางไข่เริ่มเห็นปลาลูกคอก เห็นปลาเล็กปลาน้อยปลาหมอ เวลาน้ำลดขึ้นมาโอ้เต็มนะเต็มนาเลยค่ะเนี่ยนะคะนั้นก็ แบ่งปันความสุขนะคะของ ลูกชาวไร่ชาวนานะคะก็ อยากให้ทุกท่านได้เห็นธรรมชาติสีเขียวพอเห็นแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจนะคะบางคนอาจจะเคยเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะคะถ้าเห็นแล้วเราก็จะ มีความสุขไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย